วันนี้วิจ๋าหิวนะ วันนี้วิจ๋าหิว อะ ลงมาสิคะ หนู ใครมาแทะมะม่วง โอ้โห แทบจะมองไม่เห็นเลย แทบจะมองไม่เห็นเลย ไอ้เฮอ มึงต้องเลย มึงไม่ใช่ลูกรักฉัน เออ รู้ตัวมั่ง วิอะ วิจ๋ากินข้าว อ้าว หนีไปเลย เอ้า ยังอยู่เหรอ หนีไปตัวเดียว วิจ๋ากินข้าวนะคะ มา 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 เออ กลัวทำไมคะ วิจ๋ากินข้าว มาเร็วเร็วเร็ว กินข้าวค่ะ กินข้าว วิจ๋ากินข้าว มาเร็วเร็ว กินข้าวค่ะ มาล้างพื้นแล้วมา เออ เมื่อกี้สอยยอดมะม่วง ลืมเก็บตกอันนึง วิจ๋ากินข้าว เร็วเร็วเร็ว โน่นโน่น ไอ้ลอก ไอ้ลอกเข้มมาแล้วน่ะ เออ คิ้วน้อยเหรอ เธอเป็นคิ้วน้อยเหรอคะ หืม เธอเป็นคิ้วน้อยนะ หืม เธอเป็นคิ้วน้อยใช่ไหม โน่น กินมะม่วงลูกโน้น แทบจะมองไม่เห็นเลย แทบจะมองไม่เห็นเลย โน่น อุ๊บอิบ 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 อ้าว <laughs> ตกใจวิจ๋าเหรอ เออ ตกใจวิจ๋านะ วิจ๋ากินข้าวเด้อ เอ้ย กินข้าว กินข้าว วิจ๋า โอ้โห ทำไมยุงเยอะจังเลย มันช็อตช็อตอีก น้องนี่ก็กลัว ยุงนี่ก็แปลก ตอมข้างเดียว วิจ๋า ใช่ไหมวิจ๋า วิจ๋า โอ้ย เป็นกินข้าวเป็นตาแซ่บเด้อ มาเร็ว มาเร็ว ลงมาเร็ว วิจ๋า ลงมากินข้าว ใส่อันนั้นให้ไว้ให้แล้ว กล้วยน่ะ เอ้า รีบไปไหนคะ โอ้ย นี่ ใครมาน่ะ ฮะ อ่ะ หนีไปเลย หนีขึ้นมา นี่ แต่ เออ หยิบอะไรไปกิน นู่นนู่น ขึ้นไปแล้ว แอบไปแล้ว โอ้โห นะ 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 วิจ๋า เออ วิจ๋า กินข้าว กินข้าว จอกก็เริ่มมาแล้ว เออ เริ่มมากันหลายตัวละ เออ มา มา มากินข้าวนะ ล้างพื้นอะไรเรียบร้อยเลยวันนี้ ยุงเอ้ย มันช็อตแล้วมันตก มันตกแล้วมันก็พอบินตั้งตัวได้มันก็บินขึ้นมาใหม่แฮะ <laughs> พี่จ๋า ไม่ได้เอาอ่ะ จ๋ากระจายกูยิ่งนะ เออวิจ๋าเหลือตัวเดียวเหรอ เอ้า ไม่เหลือเลยจักตัว ไม่เหลือเลยสักตัว วิจ๋า วิ มาเร็วกินข้าวเร็ว มากินข้าวเร็ว ไอ้ฮือมันกลัวเฉยๆน่ะ เออ แต่ก็ไปแล้ว โอ้มะม่วง มะม่วงร่วง ไอ้ลูกยักษ์อ่ะ มันกินไม่หมด มันกินหัวก่อน แล้วเสียบหัวไว้ เออ น้ำตาล อากินกล้วยอ่ะ วันนี้กล้วยไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ แล้ว เออ <laughs> ทักแค่นี้ทำเป็นหนีไปนู่นเลย วิจ๋าลงมากินข้าวเร็ว มาค่ะมา มาเลย โอ้โห วิวิจ๋า เออ ตกใจกันหมดเลย ร้อนอบๆวันนี้ เหมือนฝนจะตกก็มีเมฆอ่ะ มีเมฆแล้วก็ร้อน เมฆหนาเลย เมื่อกี้เอาเสียมแซะแซะยอดไอ้ยอดมะม่วงที่มันแตก น่ะ เหลืออยู่ก้านเดียวน่ะ เอาไว้อย่างนั้นแหละ เอาไว้อย่างนั้นแหละ นี่ นี่ หนีกระเจิดกระเจิงกันไปหมดเลย เมื่อกี้ไอ้สีหมอกก็มา หนีไปเลย หนีไปเลย เข็นทำไรอ่ะ หนูอยากอาบน้ำเหรอ เออเมื่อวานค่ำแล้วว่ามืดแล้ว ไอ้จ่องแอบมาอาบน้ำ เราก็ตกใจ เอ๊ะ ตัวอะไรสีน้ำตาล โอ้ย มันเล่นน้ำเหมือนเป็ดเลย <laughs> มันเล่นน้ำเหมือนเป็ดเลย ตอนนี้ที่ไหนก็เป็นเนาะ ขายของไม่ค่อยดี เอาหนีไปเลย รู้สึกว่า ร้านค้าน้อยลง ซุปเปอร์แก๊งเพื่อนไปไหนแล้ว ลงมาสิ มา กาแฟนมเยอะๆไม่หวาน อร่อย กินกับขนมหวานพอดี แล้ว ไม่อะ ตั้งขาก่อน ตั้งมุมกล้อง <laughs> เมื่อก่อน ไปทำงาน ถ่ายเซตอาหารฝรั่ง มัน ตอนนั้นมีหัวหน้าแก๊งอยู่ ลอดไอ้ ขาตั้งกล้องอะในขาตั้งกล้องสตูมันจะใหญ่มากเลย เวลาเขาเลื่อนก็ต้องปลดล็อกปลดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาจะมีเลื่อนขึ้นเลื่อนลง สไลด์ซ้ายขวาได้อะไรอย่างเงี้ย จัดเซตอยู่ขยับอันนู้นนู้นนี่อันนี้นิดหน่อยอันนั้นนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย มันก็บอกเดินหน้าเข้ากล้องขยับซ้ายกล้องขวากล้องอะไรอย่างเงี้ย พอตอนลุกอะเอาหัวไปโขกไอ้ <laughs> เอาหัวไปโขก ขาตั้งกล้องดังปุ้ง <laughs> มุมกล้องเขาเคลื่อนเลยมุมกล้องเขาเคลื่อนมันแบบอย่างนี้เลยผิดมุมเลย ดีนะมันเป็นตอนนั้นมันเป็นถ่ายดิจิตอลแล้ว ถ้ามันเป็นฟิล์มนะมันเป็นฟิล์มมันต้องมาไล่ใหม่ไล่มุมกล้องใหม่แล้วก็ test โพลารอยด์สมัยก่อนก็จะมี test โพลารอยด์ ประมาณว่ามันจะมีแบบ บางทีบางครั้งมันมีภาพหลุดพวกดาราอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนนะ <laughs> สมัยนี้ก็อาจจะเนียนขึ้นเพราะว่าบางทีลบในกล้องอะไรอย่างเงี้ย ในกล้องมันก็เขาก็ไม่รู้ใช่ไหมมันอยู่ที่จรรยาบรรณของช่างภาพอ่ะ บางสตูนะแสบนะตั้งกล้องเลยนะ เขาก็เล่าลือกันบอกว่าอ๋อเขาจะสะกิดในวงกันอะ <laughs> เล่าลือเบื้องหลัง ดาราโอ้ยอยากเป็นดาราอยากทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ <laughs> มันจะมีพวกไปแบบ แอบอะ ตัวเองไม่ได้แบบไม่ได้เจ๋งไม่ได้อะไรอะไรนักหนาหรอก เด่นได้ดีได้มันก็ต้องมีอะไรองค์ประกอบอะไรหลายๆอย่าง มันต้องมีอะไรช่วยๆหลายๆอย่างไม่ใช่ว่าโอ้โหฉันเก่งฉันดีคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย มันต้องมีทีมงานที่ดีมันทำคนเดียวไม่ได้หรอก <laughs> อืม เออ ๆ วันนี้ย้ายตะกร้าใหม่ เสามันล้มทุกทีมันอยู่ตรงนี้ เออ มันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ย้ายใหม่ เนี่ย ย้ายใหม่ มีตะกร้านี้ตะกร้าหนึ่ง แล้วก็ตะกร้าหนึ่ง ย้ายใหม่ <laughs> ไม่รู้งงกันหรือเปล่า กล้วยก็ไม่ค่อยสุก ทำไมมันมีข่าวพวกบอกว่าอยากเป็นดาราแล้วไปถ่ายภาพนิ่งแล้วก็ ทำอะ <chuckles> ไปถ่ายภาพนิ่งแล้วก็เป็นโปรไฟล์อะไรอย่างเงี้ย เออ มันต้องมี casting ไหม ไม่ต้องมี casting เท่าที่รู้นะ เท่าที่รู้ก็ไม่ได้แบบ มันเป็นสายงานเรามันเป็นอะไรสายงานที่มันร่วมกับเขาอะ เออ โมเดลลิ่งก็อีกแยกไปอีก เออ เท่าที่รู้ เท่าที่รู้ เราไม่ได้อยู่ในวงแบบ แต่พอรู้ <chuckles> พอรู้ สมัยก่อนสตูดิโอเขาไม่มีให้เช่ากันหรอก ของใครของมัน อุปกรณ์ด้วย เขาไม่มีให้เช่า หลังๆมาก็จะมีให้เช่า เมื่อก่อนแบบ อื้อหือ กว่าจะถ่ายได้งานนึงนะ อื้อหือ มันต้องเทสโพลารอยด์เป็นตั้งๆเลยนะ มันต้องแม่นน่าดูเลย คิวงานเต็มเดือนอะ ไม่มีคิวให้ ถ้าคิวพลาดคิวนี้ไปก็หมด โอ้ยสมัยก่อนมันเป็นยุคทองเลยนะ สมัยนี้มัน โฆษณาฉาบฉวย ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ อาจจะเป็นยุคไปก็ได้ ความชอบมันเปลี่ยนไป เทรนด์ของการเสพสื่อเปลี่ยนไป อื้อหือตัวเบลเลอร์เลย ไม่รู้บินมาจากไหน แค่พอรู้ รู้แบบแค่พอหางอึ่ง รุ่นเก่าๆ รู้จักไหม ก็พอรู้จักนะ ไปทำงานเราก็เป็นเด็กอะ <laughs> แบบว่ามันปลาย ตอนนั้นมันปลายยุคฟิล์มแล้วอะ ฟิล์ม แล้วก็มาเป็นดิจิตอล จำได้อยู่เลย ไปถ่ายอาหาร กี่ช็อตอะ ทุกทีน่ะ ถ้าถ่ายฟิล์มอะ มันก็ได้วันละ 3-4 อย่าง 5 อย่างนี่คือแบบลากเลือดแล้วอะ ก้มๆเงยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันดูนี่ฟิล์มมันจัดแสงจัดอะไรอย่างเงี้ย มันช้า พอมันช้าเสร็จปุ๊บ อาหารเนี่ย มันต้องใช้เทคนิคมากๆเลย ในการที่จะถ่ายมาบอกว่า ของเนี่ยยังสวยยังสดยังฉ่ำอะไรอย่างเงี้ย บางทีถ่ายน้ำซุปอะ น้ำซุป แกงจืดอย่างเงี้ย ไขมันมันลอยใช่ไหม ในห้องสตูมันเย็น ไฟเวลาเขาเปิดมันก็ร้อนอุ่นก็จริง แต่ว่าน้ำในชามอะ มันก็จะเย็น ก็ทำให้มันเป็นไข มันเป็นไขเสร็จปุ๊บ เฮ้ย วางได้แล้วอะ <laughs> วางได้แล้ว อะไรได้แล้ว อย่างเงี้ย หลังๆก็ต้องเปลี่ยนว่าเอาอะไรลอยหน้า ล้างให้สะอาด มันถึงดูแบบไม่เขละ <laughs> โอ๊ย <laughs> คิดแล้วก็บอกว่า เหมือน ยังไงอะ บอกไม่ถูกอะ <laughs> เหมือนผิดอะ <laughs> รู้สึกผิดว่า เอ้ย ทำไมต้องไปหลอกเลยนะ แต่ที่จริงอะมันก็ไม่ได้หลอกนะ คือแบบว่ามันทำให้เหมือนแบบ เหมือนสิ่งที่จะเป็น ทำให้เหมือนสิ่งที่จะเป็น <laughs> เมื่อก่อนทำงานสนุกไหม โอ๊ย สนุก <laughs> สนุก <laughs> เป็นลูกน้องเขาสบาย <laughs> ไม่ต้องคิดอะไรมาก หลังๆมาพอรับงานเองปุ๊บ โอ้โห ไม่หัวจะปวด <laughs> เด็กที่ดีลงานบอกพี่จะเครียดอะไรนักหนา เอาไม่เครียดได้ไง <laughs> เป็นลูกน้องเขาก็สบาย เสร็จงานแล้วก็ปัดตูดแล้วไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย ไม่ต้องวางบิล ไม่ต้องไปประชุมอะไรอย่างเงี้ย <sighs> เมามอย <laughs> เมามอย เฮ้ย หายไปไหนกันหมด เอ้ย มันหายไปไหนกันหมด เริ่มมีลม ก็ยังชั่ว แต่ก็มีเมฆอะ เมฆ แต่ไม่มีแดดเลย ไม่มีแดดเลย เอาเมื่อกี้อากาศร้อน แต่ตอนนี้ไม่ค่อยร้อนละ แสดงว่าฝนตกไกลๆ เมามอย เมามอย อยากเป็นดารา เขาชวนไป เขาชวนไป <laughs> ถ้าเจอที่ดีก็ดีไปนะ เจอไม่ดีก็ เสียหายอะ เอาคืนไม่ได้ อย่าหลงระเริง คิดดูเป็นดาราได้เงินเยอะก็จริง แต่ก็ต้องดูแลตัวเอง ดูแลตัวเองมากเลยนะ ต้องให้ดูดีตลอดเวลา <laughs> ต้องให้ดูดีตลอดเวลา นั้นคุณจะมีเงินไหม มีเงินที่มันรักษาไหม เมื่อก่อนไอ้สถานเสริมความงามอ่ะ เขาก็จะมีแบบโฆษณาน่ะ แล้วก็เอาดาราไปทำ แล้วก็มีทำโฆษณาออกมาน่ะ นี่แหละ แค่นี้แหละ รู้แค่นี้อ่ะ พูดมากลึกไปเดี๋ยวเขาจะตีหัวเอา พูดถูกมั่งไม่ถูกมั่งก็เลือกเอานะ <laughs> อืม อืม พวกอะไรนะแมวมองอย่างเงี้ยน้อยแล้ว สมัยเนี้ยน้อยแล้ว ไม่มีเส้นไม่มีเส้นไม่เป็นที่โด่งดังในโรงเรียนหรือว่ากลุ่มชนหรือว่าไม่มีความสามารถอะไรที่โดดเด่นอะ ยาก เวลาดังขึ้นมามันก็ต้อง ดังจากอะไรอะ ละครไหมแสดงอะไรอย่างเงี้ย สมัยก่อนนะ เดี๋ยวนี้ ดูดิใครมั่งอยู่ได้อะ น้อยคน ทำไมอะมานั่งฟังพี่บ่นเหรอฮะวิจ๋า พี่จะเมาส์มอยไปทั่วแหละ รู้มั่งไม่รู้มั่งจริงมั่งไม่จริงมั่ง <laughs> ฟังหูไว้หู ทุกอย่างไม่จีรัง <laughs> สมัยก่อนนะ เวลาทำงานสิ้นปีนะ เราก็ไม่ได้เป็นพนักงานประจำแต่ละที่นะเราก็ไม่รู้จักแต่ละสตูอะ แล้วเขามีงานปีใหม่เขาก็มาชวน ไปนู่นไปนี่ไปเที่ยวเมืองนงเมืองนอกก็แปะไปกับเขาตามไปกับเขา เป็นเด็กน้อยอะนะ เป็นเด็กน้อย เที่ยวอยากไปเที่ยว ก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่บางทีบางปีก็ไม่ได้ไป บางปีเขาก็ไปเที่ยวญี่ปุ่นกันบางทีก็ไปเที่ยวแต่ที่ได้ไปนี่คือไปไต้หวันเวียดนาม ไปฮ่องกง ไปไหนอีกอะ โอ้แต่อยากไปญี่ปุ่นนะยังไม่ได้เคยไป มากินข้าวเร็ว แหมมาครบแล้วนี่ กล้วยมันไม่หอมใช่ไหมทุกวันกล้วยมัน หวานเจี๊ยบเลยมันสุกแบบสุกเต็มที่อ่ะ บางทีไปซื้อกล้วยอ่ะ เขาก็รู้ว่าเราเอามาให้นกให้อะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาขายกล้วยแล้วทีนี้มันจะร่วงแล้วอ่ะมันก็แถมมาวันก่อนแถมมา7 หวี 100อ่ะ ก็เอามาให้เด็กๆพวกนี้แหละกิน เขาก็รู้ แหม ไอ้คือเธอไม่ใช่ลูกรักฉันนะเธอไปไกลๆเลย <laughs> เธอไปไกลๆเลย เวลาถ่ายอาหารเนี่ย ไอศกรีม เขาจะเอามาเยอะมากเลย แล้วเขาไม่เอากลับนะเอากลับไม่ได้เพราะว่าเขาก็จะไม่เอาไปขายต่อ มันเป็นกฎของกระทรวง น่าจะเป็นกฎของกระทรวง ภาชนะอะไรอย่างเงี้ยถังไอศกรีมห้ามใช้ซ้ำประมาณนั้นน่ะ น่าจะใช่ แล้วมัน เอ้ามาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอไปไหนมา ไปไหนมาสีหมอกไปเที่ยวไหนมาไม่มีอะไรกินนะสิ บางทีก็มากินยอดมะม่วงหายอดมะม่วงแน่ แน่ เอาให้เต็มที่ค่ะเอาให้เต็มที่นะคะ เอาไม่เอาส้มเหรอ อันนี้มะม่วงนะ เออมะม่วงก็บอกแซ่บนะ เออช่วงนี้ไม่เห็นไอ้นั่นเลย ทับทิม ตาเอ๋โอ้ยลูกนี้บอกมันบอกแซ่บนะ มันไม่อร่อยเหรอ เออพี่เปลี่ยนใหม่ ไหมอ่ะ มีไข่อะเธออะ มีไข่ สีหมอกมีไข่ เอา เอาเออเอาเข้าไป ทำอะไรอะเธอจะทำอะไร ดูไอ้ฮือมึง ดู พออาศัยเพื่อนเขานี่ปุ๊บไอ้ฮือ ไอ้ฮือ อ่ะ ไอ้นั่นหนีแทน ไอ้นั่นหนีแทน สีหมอก แป๊ะ หนีไปเลย ทำไมอ่ะ เออเขาวางกล้วยใหม่เขาหนีเอาไว้หนีกันลอกนะนี่ไม่ต้องมาคันหัวเลย <laughs> เป็นตัวผู้ เออ เมื่อก่อนนะจำได้แล้วตัวขาวๆสีหมอกเหมือนกันเนี่ย ตัวขาวทั้งตัวแล้วก็มีสีเทาแซมข้างหลังนิดๆไม่เยอะ เออลูกนี้อร่อยกว่าใช่ไหม ไอ้ลูกนี้มันไอ้ มหาชนก เหลือแค่นี้แหละ รู้สึกว่าจะแพงขึ้นละไอ้ฮือไปเลย เอ้ย แล้วใครอ่ะแล้วเธอเป็นใครอ่ะเธอเป็นไผ่อ่ะฮะ ฮะหนีลงไปแล้ว เอ้ยเธอเป็นไผ่อ่ะ ฮะ เธอเนียนมากเลยเธอไม่ใช่ส้มอ่ะแต่มันหน้าเหมือนไอ้ส้มอ่ะแต่ไม่ใช่ไอ้ส้ม เดี๋ยว ไปดูหน่อย เออจะงอกรั้วหน่อย หนีไปแล้ว แมวมองของจริงเลย ดู ฮะสีหมอกก็มองไม่รู้เรื่องกับเขาเลย เออเฮ้ยรั้วมันตั้งสูงนะเนี่ย รั้วมันตั้งสูงนะเนี่ย แมวมอง เฮ้ย แมวมองของจริง เออ ไอ้ฮือ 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 เออ เอา มันก็ไม่ใช่หนีไกลนะ มันไม่ใช่หนีไกลนะเนี่ย มาอีกละ มาอีกละ ไอ้ฮือ มึง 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 มึงไม่ใช่ลูกรักกู ไปเลย ไปเลย <laughs> แหม เล่นสดฮะ โดนสด ไม่รู้แมวใคร น่ารักด้วย ไม่ใช่ไอ้ส้มอ่ะ มันน่าอ้วนกว่า ไอ้ฮือ มึงนี่ ดู มา ไอ้ฮือ ไปเลย มึงไปเลย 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 เออ ไป ไป เธอกินต่อ ฉันไม่ได้ไล่เธอ สีหมอก เออ กินต่อเลย กินเลย ไม่ว่าอะไรเลย <laughs> เมื่อกี้ไอ้แมวมองเมื่อกี้ <laughs> ไอ้แมวมองเมื่อกี้ ถ้าเราไม่อยู่มันต้องมานั่งตะปบแน่เลย ดูคิดดูนี่แหละ ไม่รู้มาจากไหนอะ ปลอกคอสีแดงอะ แหม ไอ้หือมึง <laughs> ฉันจะไล่ให้หมดเลย ทั้งกระรอกทั้งไอ้ฮือเนี่ย ฮะ ไปเลย ไปเลย ไอ้ฮือ ไป เธอไม่ใช่ลูกรักฉัน ไปเลย เออ <laughs> ไปละ ไปละ บายบาย หนี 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 หนีดีกว่า บายบาย